หนูเฮ็ดช่อง YouTube นำ เลยถ่ายอันนี้ ไก่ออก ซื้อ สี่ ห้า ให้ครูทู หก เจ็ด
ได้10ตัวได้บ่เกิน15ตัว
แปดเก้า 10
สอง
สอง
เอาพอดีแล้วมันใช้มันแน่นโพด
ไม่สิแม่นโพดป่ะ
อืม
อ้าวนี่พ่อหยุดตัวนี้บ่เสียมอีก
เชือกมัดเอาเชือกมัดเอาใส่ตัวนึง
สาม เขายืมไปใส่ไก่ตัวนี้เขาเฮ็ดห้าง
โอ้มาก่อน ว่างตาเครื่องมือก็ได้ เราก็มาใช้เอาสำล้อถอยเข้ามาโลดเอาเส้นถอยเข้ามาเลย เอารถอันนี้ออกเนี่ย
ก็นั่น
เรียบร้อยไหม โอ้ยต้นบิ๊กต้น
ทำไมไม่เอาไปแล้วเอาเทหยิบรังคำมาตะไบค่ะ มา หนักอยู่ได้ไหม
พับกระต่ายได้แบบนั้น เอาไอ้ตะเอาอย่างข้างไงปะ
ตั้งขึ้นบอก มีเซไลดิสจะได้
โอ้
ที่ครับดู
เนี่ย ใช่นี่ได้
มาเดี๋ยวเอามาใส่ก่อน
ใช่ไหม
4 5
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยไหมเอาเรากลับมาอีกเอาเรากลับมาอีกเขาบ่หนักไม่ได้เอาไปไกล
เดี๋ยว เอานี่ขึ้นก่อน
อืม
อันนี้ได้อยู่แม่นบ่
อืมอืม
ใช่ก่อนใช่ก่อน
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม
3 14 15 16 8 2 5 6
เอาไปก่อน30ตัว แล้วทำไมไม่เถื่อนแล้วเอาไปเห็นไหม นะ บ่ได้มันจะบ่แน่นกัน
โอเคโอเค
โอเค
30 first
30
ค่อย come back again.
โอเคนะ
31
จะได้ว่านไหม
31.
เออผู้นี้ผู้เฝ้าเด้อ
แล้วมาเอาอีกเอามันไปก่อน เอาไก่มาหอดแล้วจ้าวันนี้สิเอาลงแยกคอกจากซุ่มมัน ซุ่มเก่าที่ไก่มาเก็บไข่ซุ่มมือแต่ว่าที่อันนี้จะเอาไปลงคอกใหม่ทางที่ได้จ้า โจนเอาคอกให้มันอยู่หัน
หาขอกเด้อ
ให้แม่เฮ็ดไอ้กีบออก
หาขอกเด้อหาขอกเด้อ
ออกมาเด้อมาไข่หลายๆบัดนี้มาไข่เด้อ มาอยู่น้ำไข่ดีๆเด้อหาผักมาให้กินเด้อ
เด้อเด้อมาส่งเด้อ
อยู่ในคอกไหม
มาส่งเด้อ
อันนี้คอกหนึ่งจ้ะ บักโจนพอพันธุ์ไก่บ้านนี่นี่จ้ะไก่บ้านก็มีขาย ไก่บ้านก็มีขายต่างหากไก่บ้านอยู่ farm เทิงคุณจ้าอยู่ farm สวนบักม่วงคุณจ้าอันนี้เอาไก่ไข่ใบนี้ซุ่มนี้ตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นแม่พันธุ์พอพันธุ์ซุ่มหนึ่งอยู่เทิงๆผู้ไก่ใบไทยเมืองลูกไก่ก็กำลังออกลายแล้ว
เด้อปลาเด้อเด
ลูกไก่บ้าน้
อ
พ่อก็ขายส่งเขาเจ้ามาซื้อกิโลละ100 อยู่ไก่บ้านก็เลย
เออ ขอบคุณเด้อลูกหลานเด้อ
อันนี้ไก่พันธุ์ไข่
ปลาคำคูณคำคูณ
ซื้ออันเพิ่นจะขายเบิดเราก็ เลยเอาน้ำเพิ่นออกมาเบิดเพราะว่า
มันเบิดเพื่อน
เพิ่นบ่อยากเลี้ยงแล้วจ้าเพิ่นสิเลี้ยงแต่แพะแต่แกะ แต่แบะกับควายให้เพิ่นมีควายหลายเพิ่นบ่มีเวลาเมืองไกลว่าซั่น
ควาย ควาย
ควายเอิ้นควายติพี่
ควาย
<laughs> ควายคอวัวควายไป
How many?
เอาอีกเข่งนึง นี่อันนึงมือบางหันแกมาสองบอกเลย
How many?
Take everything นี่31 two box 31 31ตัวเนี่ยสองกระลังเนี่ย เอามานี่31ตัว เขาได้เวลาลังนี่ไงเด้ แม่ก็ไอ้กิบยก <laughs> เดี๋ยวเหนียวเนาะมานอนทงมือนี่อยู่โคมลำไยเพิ่น นี่เอาลงแล้ววางหันนี่31ตัว มีน้ำกินบ่มี อยู่เพิ่งผักโจรใหญ่เลยไปเอาอีกพี่น้องไปเอาอีกที่เหลือ ประมาณ10กว่าตัวคือไดคือนี่แหละ
จ้ะ คำคูณคำคูณเด้
ไปเอาไก่อีกก็ได้จ้าไก่ที่เหลือ
อ